เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจคดีผู้บริโภคนะครับ วันนี้ผมมาเรื่องนะครับ เอ่อ เกี่ยวกับวัคซีนนะครับ วัคซีนเลยนะครับ เอ่อ ก็ คลิปนี้ก็มาเตือนนะครับ มาเตือนท่านนะครับที่ฉีดวัคซีนนะครับ วัคซีนไม่ใช่วัคซีนเนี่ย จะเป็นตัวซิโนแวคด้วยนะครับ หรือจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ เรามาทำความเข้าใจกับวัคซีนสมัยนะครับ วัคซีนเนี่ยนะครับ หลังจากฉีดแล้วนะครับ ภูมิคุ้มกันเนี่ย เอ่อ มันจะทำงานนะครับ เอ่อ มันจะมีประสิทธิภาพนะครับ หลังจากได้รับวัคซีนแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ใช่ไหมครับ แล้วครบจำนวนโดสตามที่กำหนดนะครับ แล้ววัคซีนเนี้ยมันจะทำงาน เอ่อ อยู่กับเรานะครับ ไปประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ วันนะครับ นะครับ หลังจากนั้นน่ะ ร่างกายของเราก็ เอ่อ จะจัดการออกหรืออะไรออกไปนะครับ ตามกระบวนการของร่างกายนะครับ เพราะมันถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมใช่ไหมครับ นะ วัคซีนที่ดีที่สุดก็คือในการติดเชื้อโควิดนะครับ ก็เป็นวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับ จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ แต่ถ้าร่างกายไม่ดีก็อาจจะเสียชีวิตได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมมาจะมาบอกตอนนี้ก็คือหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปนะครับ ตอนนี้ภูมิคุ้มกันของ ผมเองนะครับ มันได้ฆ่าตัวตายหมดไปแล้วนะครับ นะ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ safe zone ตัวเองนะครับ แล้วก็ ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวัง ในเรื่องของการเดินสวนกับผู้คนนะครับ การเดินชนกับผู้คน การไปที่ที่ที่มีแอร์นะครับ เครื่องปรับอากาศนะครับ สายพันธุ์ใหม่นี่มันลอยบนอากาศได้นานกว่านะครับ ตายยากกว่า ติดได้เร็วกว่านะครับ ติดภายใน สิบห้า วินาทีเองนะครับ ได้ดูข่าวกันไหมนะครับ ในต่างประเทศนะครับ มันติดกันเร็วมากนะครับ มันติดเร็วมากนะครับ แล้วก็เรื่องหน้ากากอนามัยนะครับ ของเราเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็น อย่างเงี้ยมันกันอะไรไม่ได้นะครับ มันกันอะไรไม่ได้นะ เพราะว่า อ่า เวลาเราไอใช่ไหมครับ หรือเราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็มือไปจับ หรือบางทีชอบเปิดปิดแมสอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้เปลี่ยนมาเข้าบ้านก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มันทำให้กันอะไรไม่ได้นะครับ ด้วยพฤติการของเราเองเนี่ยแหละครับ นะ ก็ขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังไว้นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ก็บอกเลยว่าไม่ค่อยใส่แมสนะครับ ไม่ค่อยได้ใส่แมสสักเท่าไหร่นะครับ นะ แต่ก็เรารู้วิธีนะครับ ป้องกัน ถ้าเราไปในเขตชุมชน หรือเราไปอะไรเนี่ย ในพื้นที่เสี่ยงเราก็จะใส่นะครับ นะ แล้วก็เพื่อป้องกันนะครับ แล้วก็ล้างมือแมสทุกอันเนี่ย ผมเปลี่ยน ใช้เดือนหนึ่งนี่เป็นสิบกล่องอ่ะคนเดียวนะครับ นะครับ ใช้เยอะมากนะครับ ใช้เยอะมากนะครับ ก็ทำให้มาเตือนนะครับ มาเตือนนะครับ ไม่อยากเห็นใครเสียชีวิตนะครับ ลูกเพจของผมสิบกว่าคนที่ทักมานี่คือเสียชีวิตนะครับ ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ เพราะผมไม่ได้เกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผมไปประสานหาเตียงให้ทุกคุณไม่ได้นะครับ นะ ขนาดผมยังคิดอยู่เลยห่าเอ้ย ถ้าวันหนึ่ง ผมติดเนี่ยนะครับใครจะประสานงานเตียงให้กับผมอะใช่ไหมครับด้วยความที่เป็นหมั่นไส้กับหน่วยงานราชการต่างๆนะครับตอนนี้เห็นใจบุคลากรทางการแพทย์นะครับ นะก็ของผมก็ตอนแรกก็ มีล้างแอร์ให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับครึ่งราคานะครับเหลือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเนื่องจากคนล้างเยอะนะครับเกี่ยวกับบุคลากรทางการแพทย์นะครับล้างเยอะทำให้ผมต้องมันเสี่ยงนะครับผมก็บอกเลยว่าผมก็กลัวนะครับผมทางเราก็กลัวนะครับผมก็เลยต้องหยุดโปรโมชั่นนี้ไว้ก่อนนะครับไว้ค่อยชดเชยทีหลังนะครับ นะเพราะว่าเรากลัวเหมือนกันนะครับกลัวเหมือนกันแล้วยิ่งตอนนี้นะครับภูมิคุ้มกัน มันหมดนะครับภูมิคุ้มกันหมดมันหมดแล้วนะครับทุกคนอาจจะคาดหวังว่าฉีดไปแล้วมันอยู่ได้ยาวนะมันไม่ได้อยู่ได้ยาวนะครับมันจริงๆแล้วนะครับหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยทุกครับ มันมีเวลาให้รัฐบาลนะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยฉีดได้ครบทุกคนเนี่ยนะครับภายใน สามสิบถึงหกสิบ วันใช่ไหมครับพอภูมิคุ้มกันมันหาที่เกาะพอเชื้อไวรัสมันหาที่เกาะไม่ได้นะครับ มันก็จะ ตายไปเองนะครับใช่ไหมครับแล้วทุกคนมีภูมิคุ้มกันแล้วเดี๋ยวมันก็ตายร่างกายมันก็สร้างขึ้นมามันก็เป็นแค่ไม่กี่คนนะครับใช่ไหมก็อย่าไปว่าอะไรเลยครับอย่างประเทศอะไรอะนะครับที่ฉีดวัคซีนโมเดอร์นาฉีดวัคซีนดีๆนะครับพอวัคซีนหมดนะครับ มันก็กลับมาระบาดอีกครั้งนะครับ นะซึ่งบางที่ก็ยังปิดข่าวนะครับอย่างไต้วงไต้หวันตอนนี้ก็ระบาดหนักอยู่นะครับแล้วก็ระวังนะครับสายพันธุ์ใหม่อีกสองสายพันธุ์นะครับ นะที่อาจจะต้องเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ตอนนี้ประเทศไทยมีเชื้อผสมนะครับอีกสองสายพันธุ์ สองสายพันธุ์ผสมกันตอนนี้อยู่ในช่วงเฝ้าระวังนะครับ นะผมก็ เตือนประชาชนนะครับไม่จำเป็นต้องวิตกกังวลนะครับคือเราทำอะไรเราก็ล้างมือนะครับจับเงินมาเราก็ล้างมือใช่ไหมครับ นะเราใช้อะไรเราก็ล้างมือจะกินอะไรก็ล้างมือนะครับหัดล้างมือเนี่ยนะครับล้างมือล้างมือล้างมือนะครับหลายคนอาจจะหมั่นไส้ผมด้วยซ้ำไปนะครับเวลาผม ไปไหนแล้ว นะครับ ไม่ค่อยได้สวมใส่หน้ากากอนามัยสักเท่าไหร่นะครับนะครับแต่ว่าเราก็ safe zone ในของเรานะครับนะถ้าเราเข้าตลาดเราก็ใส่เราเข้าที่ไหนที่มีมาตรการเราก็ใส่นะครับ นะเราก็ต้องทำตามระเบียบตามกฎแต่พอใส่แล้วนะครับ พอใส่ปุ๊บเปลี่ยนเลยนะครับผมใส่ปุ๊บขึ้นรถผมเปลี่ยนนะครับ นะ ขึ้นรถเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะติดจากสัมผัสนะครับนะเนื้อหมูนะครับเนื้อหมูก็ติดได้นะครับเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อเป็ดเนื้อไก่ทุกสิ่งทุกอย่างเราที่ซื้อมานะครับซื้อมาแล้วก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับนะล้างเรียบร้อยทำเสร็จก็ล้างมือนะครับถ้าจะทำเสร็จไปป้ายตัวป้ายตัวมาเชื้อโรคมันยังมีอยู่มาจับหน้าจับตาจับจมูกล้างน้ำเปล่าไม่ออกนะครับ น้ำไม่ตายนะครับอันนี้สั้นๆนะครับเดี๋ยวยาวไปแล้วเดี๋ยวขี้เกียจฟังกันนะครับวันนี้ผมเป็นห่วงทุกคนนะครับเป็นห่วงทุกคนนะครับเรื่องเศรษฐกิจเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังนะครับเรื่องคดีความอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังนะครับขอให้ทุกคน รอดก่อน นะครับ รอดปลอดภัยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับ ส่วนเข็มสาม เข็มสี่เนี่ยรอประกาศจาก กระทรวงสาธารณสุขนะครับ มีแน่นอนนะครับ เข็มสาม เข็มสี่ของพวกเราเนี่ยนะครับ โอเคครับ วันนี้ลาเท่านี้นะครับ ผมรักลูกเพจทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นห่วงทุกท่านด้วยความจริงใจ ผมเห็นประชาบางครั้งอาจจะเห็นบนเพจผมหัวร้อนด่าไปด่ามา เพราะว่าเฮ้ยข่าวคนตายครับ คนตายหนึ่งคนเนี่ยมันเศร้าใจมากนะครับ เราเศร้าใจมากนะครับ เราไม่อยากให้มีคนตายนะครับ ไม่อยากให้มีใครตายนะครับ ถ้าจะตายก็เป็นคนที่มันปล่อยปละละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่พวกนี้นะครับ ควรตายออกจากโลกใบนี้นะครับ แต่พวกนี้ตายยากนะครับ บารมีมันสูงนะครับ บารมีมันสูงมันก็เลยตายยากนะโอเค วันนี้ลาเท่านี้ครับ ทุกคน ปลอดภัยนะครับ จากสถานการณ์นี้นะครับ เป็นห่วงทุกคนครับ สวัสดีครับ